I am really a super star ฉันนี่แหละคือ super star บทที่ 26 เผชิญหน้ากับปัญหาหนัก บ่ายโมง ขณะที่จางเย่รีบเขียนร่างเนื้อหาคร่าวๆ ผู้ช่วยเสี่ยวฟางเดินเข้ามาจากด้านหลังและเรียกชายหนุ่ม อาจารย์จางน้อย ว่าอย่างไงเสี่ยวฟาง หัวหน้าให้มาบอกว่าสปอนเซอร์ของรายการมาถึงแล้วนะ เอ๋ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ไหนบอกพวกเขามาถึงช่วงบ่ายยังไงล่ะ นี่มันก็บ่ายแล้วนะคะ ส่วนนี่ของอาจารย์จาง เป็นคลิปโฆษณานะคะ ห้องสตูดิโอพร้อมอัดเรียบร้อย ผู้อำนวยการให้อาจารย์จางเข้าอัดเพื่อเตรียมตัวก่อนค่ะ ชิบหายแล้ว ครั้งนี้ตายแน่ๆ จางเย่เพิ่งจะเขียนได้แค่คำว่า คนขุดสุสาน โดยไม่มีเนื้อหาอะไรไปมากกว่านั้นเลย เขาได้แต่ปิดคอมพิวเตอร์และตรงไปที่ห้องอัด มีคนเคยกล่าวไว้ว่า คนที่รู้จักคุณดีที่สุดก็คือศัตรูของคุณนั่นเอง มันเป็นเรื่องจริง เถียนปินสังเกตเห็นพฤติกรรมที่แปลกไปของจางเย่ และเมื่อคิดไปถึงสองตอนหลังของเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน ที่คุณภาพเริ่มตกลงอย่างเห็นได้ชัด มีการสะดุดคำและคำผิดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แม้กระทั่งการอัดรายการเมื่อก่อนจางเย่ใช้เวลาแค่เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เดี๋ยวนี้กลับใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเพื่ออัดรายการ เถียนปินเดาว่าจางเย่น่าจะเกิดสมองตันจนทำให้คิดเนื้อเรื่องไม่ออก ก็ดูสภาพเขาสิ ในที่สุดเจ้าเด็กนี่ก็มีวันนี้ เล่าเรื่องต่อไปไม่ได้อีกแล้วเหรอ ฉันอยากจะเห็นจริงๆว่านายจะรอดครั้งนี้ไปได้ยังไง เถียนปินรู้สึกอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก เขาลุกเดินขึ้นไปที่สตูดิโอ พร้อมจะเห็นจุดจบของจางเย่ที่เขาเฝ้ารอมาตลอด ห้องสตูดิโอหมายเลขหนึ่ง นี่เป็นห้องสตูดิโอที่หรูหราที่สุดในสถานี มันใหญ่กว่าห้องสตูดิโออื่นๆ ถึง สองสาม เท่าตัว นี่ยังไม่นับรวมพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ที่ยังมีพื้นที่เล็กๆ ด้านนอกสตูเอาไว้สำหรับพนักงานรับโทรศัพท์ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นห้องสำหรับนั่งชมการอัดรายการ มีกระจกกั้นแบบโปร่งใสเพื่อให้มองเห็นภาพด้านในได้อย่างชัดเจน พร้อมเก้าอี้หนังอย่างดีถึง สามสิบ ตัว ลักษณะเหมือนห้องประชุมขนาดเล็ก เห็นได้ชัดว่านี่เป็นห้องที่สถานีเตรียมไว้รับรองเหล่าสปอนเซอร์เวลาที่มาดูการทำงาน มิฉะนั้นห้องนี้จะเปิดใช้เฉพาะเมื่อเวลามีกิจกรรมพิเศษหรือมีคนใหญ่คนโตมาตรวจงานเท่านั้น สมรภูมิที่ยิ่งใหญ่ความกดดันยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน จางเย่เดินเข้าไปในห้องขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆและชี้แจงข้อแตกต่างของสตูดิโอนี้กับสตูดิโออื่นให้ฟัง ก่อนที่จะเดินออกไปจากห้องและทิ้งให้จางเย่อยู่ในห้องเพียงคนเดียว เขารู้สึกราวกับกำลังนั่งอยู่บนเบาะหนาม ชายหนุ่มบ่นงึมงำกับตนเอง จะทำยังไงดีวะเนี่ย แถแม่งเลยดีไหม ไม่ไหว มันไม่เข้าท่าหรอก คนที่จะให้สปอนเซอร์แก่เขาต้องเคยฟังรายการนี้มาก่อนแน่นอน ถ้าพูดมั่วๆ ก็มีแต่จะพังเท่านั้น แถมมันยังส่งผลต่อผู้ฟังที่ติดตามรายการนี้อีก แต่จะให้เล่าไปแล้วเรียบเรียงความคิดไปด้วยงั้นหรอ เขาไม่ได้มีความสามารถถึงขนาดนี้เนี่ยสิ ต่อให้เขารีบแต่งเรื่องต่อในตอนนี้ คุณภาพของมันต้องออกมาไม่ดีอย่างแน่นอน เมื่อความคิดต่างๆรุมเร้าอยู่ในหัว จางเย่ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ ก็ได้แต่หวังว่าเหล่าสปอนเซอร์จะไม่ฉีกสัญญาทิ้งเท่านั้น ด้านนอก ณ ห้องชมรายการ เชิญทางนี้เลยครับ ประตูถูกเปิดเข้ามา จ้าวกัวโจวและรองผู้อำนวยการแผนกเดินนำกลุ่มชายหญิงห้าหกคนเข้ามา เชิญนั่งตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวจะให้คนนำชามาเสิร์ฟให้ หญิงสาวคนหนึ่งกล่าวขึ้น ผู้อำนวยการจ้าวต้อนรับพวกเราดีเกินไปแล้วนะคะ สปอนเซอร์รายหนึ่งมองเข้ามายังด้านใน นั่นอาจารย์จางน้อยใช่ไหม ใช่แล้ว จ้าวกัวโจวยิ้มตอบ รอให้จางน้อยเริ่มอัด แล้วเราค่อยมาเริ่มพูดคุยเรื่องข้อตกลงกันนะครับ แน่นอน ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคนขุดสุสานเลยนะ เมื่อคืนผมก็เพิ่งฟังมา รู้สึกเป็นโชคดีจริงๆที่ได้มาฟังสดๆ ด้วยตนเองในวันนี้ แขกวัยกลางคนเอ่ยขึ้นมาอย่างสุภาพ พวกเขาเลือกนั่งเก้าอี้แถวหน้าสุด แต่ละคนมาจากหัวเทียนกรุ๊ปที่บริหารโรงรับจำนำ ร้านทองรูปพรรณมือหนึ่ง รวมไปถึงโรงประมูลสินค้าหลายแห่ง จางเย่ไม่ได้รู้จักบริษัทหรือร้านค้าเหล่านี้ในโลกเก่า ที่พอจะคุ้นหูที่สุดน่าจะเป็นธุรกิจโรงรับจำนำในเครือหัวเซี่ย ดูเหมือนแม้กระทั่งโรงรับจำนำก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปด้วยในโลกนี้ อาจจะเป็นเพราะค่าสปอนเซอร์ในครั้งนี้สูงมาก และระยะสัญญายังยาวกว่าปกติ ไม่ใช่ระยะสั้นเพียงหนึ่งอาทิตย์หรือครึ่งเดือน ดังนั้นทางบริษัทจึงใส่ใจสัญญานี้มากเป็นพิเศษ ตัวแทนที่มาคุยเรื่องสัญญาทั้งห้าคนนี้มีทั้งคนจากแผนกการตลาด ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่แผนกอื่นเช่นเดียวกับจ้าวกัวโจวที่มีคณะติดตามมาเช่นกัน เป็นหวังเสี่ยวเหมยและดีเจของรายการอื่นหลายคน คนสุดท้ายที่เข้ามาก็คือเถียนปิน แน่นอนว่าเขาเข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญแต่อย่างใด แต่เนื่องจากไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องจำนวนคนที่เข้าร่วม หัวหน้าจึงไม่ได้ว่าอะไร หลังจากทุกสิ่งเรียบร้อยดีแล้ว จ้าวกัวโจวก็ชี้นิ้วให้สัญญาณกับเสี่ยวฟาง เมื่อได้รับสัญญาณมา เสี่ยวฟางจึงส่งสัญญาณผ่านกระจกให้กับจางเย่อีกต่อหนึ่ง ก่อนจะเริ่มนับถอยหลัง สิบ วินาที เนื่องจากอัดรายการมาด้วยกันหลายครั้งแล้ว ทั้งสองจึงสามารถสื่อสารกันด้วยการใช้แค่สัญญาณมือเท่านั้น ก่อนหน้านี้รายการเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน จะมีหลี่ซือเป็นผู้ช่วยประจำ ส่วนเสี่ยวฟางจะเป็นผู้ช่วยสำหรับดีเจทุกคน แต่เพราะการมาถึงของจางเย่ทำให้รายการกลับเป็นที่โด่งดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน เสี่ยวฟางจึงกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเขาในทันที เธอได้กลายมาเป็นทีมงานของเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน ส่วนงานเก่าของเธอก่อนหน้านี้ถูกส่งให้กับผู้ช่วยคนอื่นๆรับหน้าที่ต่อไป ณ ตอนนี้จางเย่พยายามเตรียมตัวให้พร้อมเท่าที่จะทำได้ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะกดปุ่มเปิดไมโครโฟน สาม สอง หนึ่ง เริ่มอัดรายการได้ สวัสดีครับทุกคน ผมดีเจจางเย่ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืนนะครับ จางเย่เริ่มต้นรายการตามปกติแบบทุกครั้ง เมื่อเขาเริ่มพูด ผู้คนด้านนอกก็เริ่มสนทนากัน นี่เป็นสัญญาที่ทางเราเตรียมไว้ ลองดูนะครับ เจ้ากัวโจเข้าเรื่องทันที ผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าของกลุ่มได้กล่าว หากผู้อำนวยการเจ้ามีธุระต้องรีบไปทำงานอื่นก่อนเชิญเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ค่ะ วันนี้พวกเรามาเพื่อศึกษา ขอฟังก่อนค่ะ ได้ครับ ไม่มีปัญหา เจ้ากัวโจตอบกลับ หญิงสาวคนนั้นถามอย่างใคร่รู้ จริงสิ ฉันเห็นอาจารย์จางน้อยไม่มีสคริปต์เหรอคะ เจ้ากัวโจยิ้มเล็กน้อย ใช่ครับ นี่เป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งของรายการนี้ จางน้อยไม่เคยใช้สคริปต์มาก่อนเลย พูดสดตลอดรายการครับ ทำได้ยังไง หญิงสาวคนนั้นพูดด้วยความไม่เชื่อถือนัก หลายคนที่มาทำธุรกิจโรงรับจำนำก็รู้สึกว่ามันกล่าวออกเกินความจริงไปเช่นกัน ภายในห้องสตูดิโอ จางเย่เริ่มเล่า เจ้าอ้วนมีชิ้นส่วนของหยกที่เป็นมรดกสืบทอดกันมา เขาพกมันไว้กับตัวเสมอ ชิ้นส่วนของหยกชิ้นนี้เคยเป็นของกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือมาก่อน ก่อนที่จะพูดจบประโยค จางเย่รู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำมันได้อีกต่อไป สมองที่ต้องการเรียบเรียงคำไปพร้อมกับพล็อตเรื่องไปด้วย มันเกินความสามารถของเขาไปแล้ว เอ๋ เกิดอะไรขึ้นกับจางน้อยกันวันนี้ ในที่สุดเจ้ากัวโจก็สังเกตเห็นความผิดปกติของจางเย่ เถียนปินที่คาดเดาไว้ก่อนล่วงหน้าหัวเราะเยาะเย้ยในใจ จุดประสงค์ที่เขาเข้ามาดูรายการอัดวันนี้เพื่อรอดูจางเย่ทำพลาดจนเสียหน้านั่นเอง เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เอ๋ ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงหยุดไปล่ะ เหล่าสปอนเซอร์ที่มาดูงานต่างมองหน้ากันอย่างฉงน ไม่เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จางเย่กลบเกลื่อนด้วยการไอเล็กน้อย ก่อนจะกดปิดเสียงบันทึกอัด ขอโทษครับ เดี๋ยวผมขออัดส่วนนี้ใหม่ พอดีวันนี้ผมรู้สึกเจ็บคอเล็กน้อย ขอไปดื่มน้ำแป๊บนะครับ จ้าวกั๋วโจวมองไปยังชายหนุ่มและพูดผ่านโทรศัพท์ภายใน เมื่อคืนนอนไม่พองั้นเหรอ อย่าห่วงเลย ไปพักก่อนสักสองสามนาทีก็ได้ เพื่อที่จะช่วยจางเย่จากสถานการณ์เฉพาะหน้าเช่นนี้ จ้าวกั๋วโจวหันไปชวนเหล่าลูกค้าคุยเรื่องอื่นๆก่อน ใบหน้าของเสี่ยวฟางเต็มไปด้วยความกังวล เหล่าเพื่อนร่วมงานของจางเย่ต่างก็มองด้วยความสงสัย มีหลายคนรู้สึกว่าตั้งแต่สองวันก่อนการเล่าเรื่องของจางเย่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนเคย คุณภาพของนิยายก็เริ่มลดลงและมีสะดุดในการเล่าพล็อตเรื่อง ทุกคนต่างคิดไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่าจางเย่จะอยู่ในช่วงขาลงแล้วงั้นหรอ หรือว่าพล็อตเรื่องจะตันแล้ว แล้วทำไมถึงมาเกิดในช่วงนี้อย่างพอดิบพอดีกันล่ะ เหล่าสปอนเซอร์มาเพื่อเซ็นสัญญาวันนี้ หากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา เงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์ต้องหายไปราวกับควันเลยทีเดียว จางเย่คงต้องรับผิดชอบอย่างหนัก และมันจะเป็นจุดด่างพร้อยของช่องวรรณกรรมในภายหลังอีกด้วย หลายคนต่างลุ้นให้ชายหนุ่มผ่านพ้นมันไปให้ได้ มีเถียนปินเท่านั้นที่คิดต่างออกไป เขาหวังว่าจางเย่จะทำพลาด หากคนขุดสุสานไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ จางเย่ก็จะไม่มีรายการนี้อีกต่อไป ไม่เพียงแค่ต้องรับผิดชอบคำด่าจากผู้ฟังเท่านั้น จนกระทั่งหัวหน้าก็เล่นงานเขาไปด้วย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเรื่องสยองขวัญยามค่ำคืนจะมีเรตติ้งผู้ฟังที่ต่ำมาโดยตลอด แต่ไม่เคยมีการตัดเรื่องทิ้งดื้อๆกลางทาง อย่างน้อยต้องมีการตัดจบที่ไม่น่าเกลียดจนเกินไป ถ้าหากจางเย่ไม่สามารถแต่งเรื่องต่อได้ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว และแล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับนิยายเรื่อง I am really a super star ฉันนี่แหละคือ super star ตอนที่ 26 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ